สวัสดีพี่น้องทุกคู่ทุกคนจ้า ช่วงนี้พี่น้องหันไปทางใดก็เห็นแต่ เอฟ ซี เอฟ ซี กุหลาบ เอฟ ซี กุหลาบ กุหลาบอย่างนั้นกุหลาบอย่างนี้พี่น้องจ้ามื้อนี้ PhaMam อยากจะมาเล่าให้พี่น้องฟังถึงข้อคิดหลายๆคนก่อนที่จะไปซื้อกุหลาบมานะจ๊ะ แต่บ่ได้ห้ามเด้อพี่น้องไปซื้อมาได้จ้ะ แต่ให้ยั้งนิดนึง ให้ยั้งคิด ข้อแรกพี่น้องเลือกสายพันธุ์ที่มันเหมาะกับบ้านเฮาแน่ อากาศร้อน แสงเยอะก็จริง กุหลาบชอบแสงค่ะ แต่อย่าร้อนมาก เพราะฉะนั้นมือใหม่เลือกเลยสายพันธุ์ เอาแบบว่าไม่ต้องมีกลีบเยอะจะเอาแบบรูปถ้วยก่อนก็ได้ เอาแบบกลีบบางๆก่อนก็ได้เด้อ หรือว่าเป็นกุหลาบเลื้อยก็ได้เด้อ ปลูกไปก่อนนะคะ จะได้ไม่มอยทีหลัง ข้อที่สอง ถามคนขายเลยว่าอายุเขาเท่าไหร่ เลือกต้นกล้าที่มีอายุประมาณสัก สี่ห้า เดือนขึ้นไปก็ได้นะจ๊ะ อย่าเอาต้นอ่อนมาก เสียดายเงินค่ะ เพราะเอาต้นอ่อนมาก็เลี้ยงไม่รอดก็ตาย ข้อที่สาม เลือกกระถางให้เหมาะสม กุหลาบเป็นพืชที่ต้องการการระบายน้ำดี เพราะฉะนั้นวัสดุที่ปลูกกุหลาบเด้อพี่น้องคะ ปุ๋ยคอกผสมดินสวนเข้าไปเลย แล้วก็ใส่ใบกามปู ถ้าบ่มีก็ใส่แกบผสมก็ได้พี่น้อง นั่นล่ะ รองก้นกระถางเป็นวัสดุปลูก และส่วนที่สี่พี่น้องจ๋า การเลือกที่วางของกุหลาบ กุหลาบมักแสง สี่ถึงหก ชั่วโมง แต่อย่า อย่าให้อยู่ในที่ร้อนเกินไป อันนี้ก็บ่รอดเด้อค่ะพี่น้องคะ นำมาฝากกันจ้า ข้อห้าเนาะพี่น้อง การดูแล PhaMam บอกสูตรง่ายๆที่ PhaMam ใส่ประจำก็คือใส่น้ำส้มควันไม้พี่น้อง ผสมกับผงชูรสเฮานี่ล่ะ ก็ฉีดพ่นเป็นประจำ จะซอยให้ดอกของเขาบ่ค่อยมีหนอนหรือว่าพวกแมลงมารบกวนปานใดพี่น้อง และที่สำคัญผงชูรสสิซอยให้กุหลาบของเฮาแตกยอดได้เรื่อยๆ และการดูแลอีกอันหนึ่งก็คือกุหลาบมักการตัดแต่งกิ่ง เพราะฉะนั้นหมดหมดล็อตหมดชุดที่เขาออกดอกแล้วเราก็ต้องตัดแต่งกิ่งเขาพี่น้อง มันจะทำให้เขาแตกยอดออกมาใหม่ และใบเก่าใบแก่ใบที่ร่วงๆเก่าออกซะ เพราะเป็นการสะสมของพวกเชื้อราต่างๆ อันนี้นำมาฝากกันสำหรับมือใหม่ทุกผู้ทุกคนจ้า